ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนเดินไปคอกม้าข้างหลังวูดเลยเราจะไปเรียนรู้ทักษะการขี่ม้ากัน มีคนอยู่ไหมครับ ไม่มีคนอยู่เราจะเรียนขี่ม้ายังไงล่ะเนี่ย เงียบกิ๊บเลย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Topby Toast กล้องอยู่นี่กล้องอยู่จ้า
น้องจะทำอะไร
น้องอ้อน น้องอ้อน วันนี้เราจะพาทุกคนมาขี่ม้าฮีกบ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 ฮีกบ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 กันนะทุกคนเราจะมาเรียนรู้การขี่ม้าขั้น beginner นะทุกคนซึ่งปกติแล้วอ่ะท็อปอ่ะเคยขี่ม้านะแต่แบบขี่ม้าแบบจ่ายเงินไปชิงชิงชิงแล้วเราขึ้นไปอยู่บนหลังม้าอันนั้นไม่ต้องใช้ทักษะอะไรเลยแต่วันนี้เราจะมาควบคุมม้าทุกคนให้ม้าแบบเลี้ยวซ้ายได้เลี้ยวขวาได้อ่ะไปข้างหน้าได้ถอยหลังได้ ม้าถอยหลังได้ด้วยเหรอปั๊ม
ไม่รู้
เดี๋ยวเราไปถามครูฝึกกันดีกว่าทุกคนไป
สวย
น้องตัวนี้มีชื่อว่าสวยเดี๋ยวเรียกสวยนะสวยจะขึ้นมาเลยสวย นะสวยเขารู้ตัวว่าเขาสวยทุกคน
อ่ะ
เอ้าไม่สวยแล้ว ไม่สวย ส่วนตัวนี้มีชื่อว่าหล่อโอ้โหหล่อจังเลยมีเขาด้วยดูสิ
เดี๋ยว เจอสัตว์อีกหนึ่งชนิด
นั่นอะไร จะกินไหม อย่าไปโดนเขา
โอ้ยหล่นเลย มันน่าจะคือตั๊กแตน
ตั๊กแตนยงโยง
ตั๊กแตนตำข้าว
ตั๊กแตนตำข้าว ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนเดินไปคอกม้าข้างหลังวูดเลยเราจะไปเรียนรู้ทักษะการขี่ม้ากัน มีคนอยู่ไหมครับ ไม่มีคนอยู่เราจะเรียนขี่ม้ายังไงล่ะเนี่ย
มีแต่หมาออกมา
ใช่ เงียบกิ๊บเลย
เอ๊หรือว่าเราจะมาผิดวันนะ
นั่นดิ
ดูนัดถูกไหมเนี่ย
ถูกอยู่เด้ ครับโอเคครับครับสวัสดีครับ ทุกคนครูฝึกเขาขับก่อนแก่นแล้วอ่ะเขาไปต่างจังหวัดแล้วอ่ะ
แล้วไงต่อ
อย่างงี้ใครจะฝึกให้เราอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะถามพี่เจ้าของม้าดูก่อนว่าเขาจะเทรนให้เราแบบเบื้องต้นได้หรือเปล่านะ
ครูหายเหรอ
ครูหาย ตอนนี้เจ้าของม้ามาเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเรารอให้ม้ากินข้าวเสร็จเรียบร้อยก่อนนะ เราก็จะมาแนะนำสมาชิกที่ไม่ใช่ม้าก่อนนะทุกคนเจ้าตัวนี้ชื่อว่าน้องแลมโบ แลมโบตัวใหญ่นะทุกคนว่าไหมเห็นหน้านี่หน้าตาน่ากลัวมากเลย น่าจะกินอิ่มแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันดีกว่า
เดี๋ยวเพิ่งอันนี้น้องคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
น้องคนนี้ไม่รู้ชื่ออะไรนะ คุณแม่บอกชื่อเมา ชื่อเมา เมา เมา อ๋อชื่อเหมียวเมาเหรอครับชื่อเหมียวเมา นี่ก็คือเจ้าน้ำแข็งนะทุกคนผู้ควบคุมม้าเขาจะเป็นเจ้าถิ่น
แข็ง
น้ำแข็ง ใจเย็นแข็งใจเย็นโอ้ยใจเย็นโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกโอ้ยโอ้ยลูกดีกว่าโอ้ยแข็งเอ้ย เปื้อนไปหมดเลยดิ โอเคทุกคนตอนนี้ม้าก็กินอิ่มแล้วนะทุกคนน้ำแข็งกับแลมเบอร์ก็ไปวิ่งเล่นและเหลือแต่เหมียวเงาอยู่กับเขาเนี่ยโอ้ย <laughs> ตัวอ่อนมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปขี่ม้ากันดีกว่าปะ
เมียวมา เมียวมา เมียวมาหน้าเหวี่ยงมากเลยอะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เลิศนะทุกคนพี่เลิศก็เป็นเจ้าของม้าที่มีชีวารีสอร์ทโอ้ยอ่านม้าตกอ่ะเจ็บขาเลยวันนี้ครูฝึกไม่มานะทุกคนครูฝึกเขาติดภารกิจวันนี้ก็เลยจะให้พี่เลิศเนี่ยเขา
ครับ โอ้ ย ครับครับ
train ท็อปเบื้องต้นก่อนนะทุกคนซึ่งเดี๋ยวจะให้พี่เลิศแนะนำสมาชิกม้าของพี่เลิศก่อน
ครับ
ว่ามีใครบ้างครับ
ครับตัวนี้เจ้าทอมครับเป็น American Quarter ครับ
อ๋อตัวนี้คือทอม แต่ว่าเราเข้าใกล้ไม่ได้ทุกคนเพราะว่าห้ามเข้าด้านหลังม้าใช่ไหมครับพี่เลิศเพราะว่าเดี๋ยวม้าจะถีบเอานะทุกคน
ทอม ใช่ครับ ถีบ
ส่วนตัวนี้ล่ะครับ
คือต้วนครับตัวนี้อาร์เจนตินาโปโลครับ
ทำไมออกเสียงยากจังเลยชื่อว่าอะไรนะฮะ
ต้วนครับต้วน
ต้วนเป็นภาษาอะไรครับ
ภาษาจีนครับ
ภาษาจีนเอาเราคิดว่าภาษาอีสานนะนี่ แล้วเบื้องต้นอ่ะในการขี่เนี่ยมันจะต้องมีการแบบเมื่อกี้อานม้ามันตกใส่ขาเขาแบบมันจะต้องมีอานใช่ไหม
ใช่ครับต้องติดอานติดผ้ารองอานครับ
อ๋อมันจะมีอุปกรณ์มีอานมีผ้ารองอาน
มีอานผ้ารองอานครับใช่ครับ
โอเคครับทุกคน เอาปั๊มระวังโดนเตะนะเดินเข้าใกล้ระวังโดนทอมเตะนะ พี่เลิศครับเวลาเราทำความรู้จักกับม้าเราต้องทำยังไงบ้าง
อันดับแรกเราต้องสัมผัสเขาก่อนลูบก่อนครับ
อ๋อลูก
สร้างความคุ้นเคยกันก่อนครับ
ส่วนมากม้าเขาจะแบบมีจุดฟินไหมฮะอะไรเงี้ย
ตรงนี้ครับ
ตรงไหนอะตรงช่วงหลัง
ตรงเกาตรงคอเขาเนี่ยครับเขา
อ๋อช่วงคอ
จะชอบเวลาม้าเขาอยู่ด้วยกันเขาจะเกาตรงนี้ให้กันเขาจะยืนไขว้กันแล้วเขาก็เกาให้กัน
เหมือน อ๋อ เหมือนแบบอย่างนี้ไหมฮะนัวเนียโคเคลีย
ใช่ใช่ใช่
ม้าเขาจะชอบให้เกาตรงนี้นะทุกคนคือช่วงบริเวณตรงหลัง
ใช่ครับครับ ต้องตะโหนกนี่ครับ
ตะโหนก
ตะโหนกคอใช่
อ๋อตรงนี้เขาเรียกตะโหนก
ไม่ไม่ฮะตะโหนกมันเขาจะอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงที่ติดอานใต้อาน
อ๋อครับ จุดนี้เขาเรียกว่าตะโหนกนะทุกคนศัพท์ใหม่อันนี้คือตะโหนกเหมือนหมาเนาะถ้าหมาก็จะชอบแบบว่าตรงหูเนาะเกาแบบเกาหูอะไรเงี้ยแมวเกาหู
หัวไหล่เลย เหมือนแมวอะไรแมวเกาคอเกาหัวอะไรประมาณนี้
เออครับผม
ตัวนี้เขาจะชอบเกาคอลูบคอ
แล้วต้องให้เขาดมมืออย่างงี้ไหมครับจำกลิ่นไหมครับ
เออก็ไม่เท่าไหร่นะครับ
ไม่ใช่ไหมครับ
ครับไม่ครับ
แต่พอเราลูบเขาเนี่ยดูหน้าเขาดิหน้าเขาจะแบบฟินมากเลยอ่ะเขาจะแบบว่า
จะหลับแล้ว
โอ๊ยจะหลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว
ลูบหน้าเขาประมาณนี้ฮะแต่ทอมไม่ค่อยชอบลูบหน้าเขาจะรำคาญ ขี้รำคาญ
ทอมจะไม่ชอบให้สัมผัสหน้าทุกคนเพราะว่ารำคาญ คาญ ส่วนอายุม้าล่ะครับพี่เลิศ
อายุม้านี่คือเราจะดูที่ฟันครับ
เราเปิดดูได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับเนี่ย
ทอมขอดูฟันหน่อยทอม
ครับตอนนี้ก็ประมาณ 8-9 ปี
เฮ้ยม้ายิ้มอ่ะทุกคนม้ายิ้ม
ถ้าอายุ10 ปีขึ้นฟันดำจะหายไปอะไรประมาณนี้นะครับ
เหมือน
แล้วทอมอายุเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย
ทอมอายุ9 ปีครับ
9
ครับ9
เห็นแบบนี้9 ปีเลยนะทุกคน
ม้า30 ปีครับอายุเต็มวัยเต็มขวบ
โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ท็อปขอทำความรู้จักกับทอมก่อนนะทุกคนก่อนที่เราจะไปขี่เบื้องต้นทอมรู้จักเขายังทอมนี่ชื่อทอมนะ เหมือนทอมจะรู้จักแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะมีเบื้องต้นการขึ้นใช่ไหมครับ
ขึ้นแล้วก็ขี่ครับ
ขึ้นแล้วก็ขี่เลยโอเคเราต้องมาขึ้นฝั่งนี้นะทุกคน
มือซ้ายจับ
มือซ้ายจับ
ฮอน
อันนี้เขาเรียกว่า
ฮอนครับ
ฮอนลูกอมไม่ใช่ เหยียบตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็จับตรงนี้แล้วก็
ใช่เหวี่ยงตัวขึ้นเลยครับ
โอ้อันนี้คือเบื้องต้นในการขึ้นใช่ไหมครับ
ทอมนี่จะค่อนข้าง
ตายแล้วทอมจะดีดผมลงไปข้างล่างไหมนะ
ทอมใจเย็นๆนะทอม
ทอมต้องลูบตรงตะโหนกก่อน
ลูบคอ
ทอมใจเย็นๆนะทอม
เดี๋ยวเราเดินเลยนะครับ
โอเคครับ
ครับ ปทอมไป
เบื้องต้นเราจะฝึกเดินก่อนนะทุกคนเหมือนแบบทรงตัวบนตัวม้าใช่ไหมครับ
ครับเราใช้ตรงนี้กดไว้นะฮะตัวนี้สายโคนยาวไปหน่อยนึงนะ
อ๋อขาท็อปสั้น
ขาเขาสั้นเองแหละก็คือพยายามเอาขาแนบตัว
ใช่ครับใช้น้ำหนักกดตรงนี้กดเข้าไปครับวางเท้าปกตินะวางเท้าปกตินะ
วางเท้าปกติแต่ขาเขาสั้นนะบ้า ไม่ตามมาหรอ
ยากไหมทรงตัว
อ๋อมันก็ไม่ยากนะเพราะว่าน้องยังไม่วิ่งเร็วไง
ใช่
ถ้าวิ่งเร็วเราอาจจะแบบลอยมาจากบางอานเลยไง
แต่ว่าทอมเริ่มหงุดหงิดแล้วนะทอมเริ่มหงุดหงิดแล้วนะ
ทอมต้องนวดทอมหน่อย
เอามีใครมา
น้ำแข็งมาเป็นผู้ฝึกอีกคนนึงเหรอ
น้ำแข็งเคยโดนม้าเตะไหมครับ
ยังไม่เคยครับ ยังไม่เคยโดน
น่าจะโดนวันนี้แหละ
ถ้าจะโดนถ้าโดนเนี่ยตายแน่เลย
มันแรงมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทุกคนวันนี้เราได้แค่ balance ตัวบนหลังม้านะทุกคนเพราะว่าวันนี้คุณครูไม่อยู่อ่ะพี่เลิศเลยให้ได้แค่เบื้องต้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องรอคุณครูมาอีก2 วันนะทุกคนนี่ทุกคนดูน้ำแข็งสิฟินมากเลย
มันเย็นไงทรายมันเย็น
โอ้โหดูหน้าน้ำแข็งอยากให้เห็นหน้าน้ำแข็งมากตอนนี้โอ้โหทรายเต็มหน้าเลยลูก
อยากนอนเย็นเย็น เย็นสบา ย
ขอบคุณนะทอมทอมให้เราขี่ตั้ง1 2 3 4 5รอบแน่หลายรอบเลยวิธีการลงม้าทำยังไงครับพี่
ก็เหมือนเดิมครับขึ้นแบบไหนก็คือลงท่านั้นครับใช่ใช้มือโอเคค่อยๆออกครับ
ลงเหมือนกันอ๋อโอเคครับ นี่ สุดท้ายเดี๋ยวเราจะพาทอมเข้าคอกนะทุกคนวิทอมอ้อนเฉยอ่ะทุกคน ทอมไปกัน
ทำแบบว่าดีจังเลยลงมาแล้วหนัก
เอ้าก้มคอเฉยเลยอ่ะอันนี้คืออาการอะไรครับเนี่ยไม่อยากเข้าคอกแน่เลยชัวร์ๆเลยใช่ไหมครับพี่เลิศ
สไตล์เขาครับม้าน่ะคือเขาอยากเข้าคอกมากเพราะอยู่ในคอกเขาสบายม้าคือม้านิสัยม้าจริงๆถ้าม้าที่นิสัยแย่จริงคือติดคอก
จริงเหรอครับ
เอาไปทำงานไม่ได้ออกไปขี่จะเลี้ยวกลับคอกอย่างเดียว
อ๋อ
พอไปนี่
ก็คือเข้าบ้านอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับพอไปนี่โอ้โหกว่าจะไปได้พอกลับไม่ต้องห่วงครับเร็วปิ๊ด
ไปทอมกลับบ้านกันไป
ปลาทอมไปดูปะ
อันนี้แปลว่าไม่อยากเข้าคอกแปลว่ามาใช้ได้ เยี่ยม
ไป
เอาไม่เดินจริงอันนี้
ระวังเท้านะครับ
ครับผม
อย่าไปข้างหลังนะครับโดนถีบนะครับ
น้ำแข็งช่วยด้วยเอาน้ำแข็งระวังโดนถีบนะลูก
แข็งเลยไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวอันนี้ขี่อะไรอ่ะ
ขี่น้ำแข็งไปน้ำแข็งไป ขี่ไม่ได้น้ำแข็งตัวเล็กไป โอเคทุกคนเดี๋ยวท็อปจะมาเรียนอีกจริงจังอีก2วันนะทุกคนท็อปพูดไม่รู้เรื่องแล้วเพราะว่าเรื่องโบกับน้ำแข็งเนี่ยเจอกันอีก2วันอีก2วันทุกคนอีก2วัน
ถ้าเรียนเป็นจะซื้อมาเลยไหม
ซื้อมานะปามจ่ายหน่อยนะปามซื้อมาเขาอยากซื้อมา โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ไปแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน bye bye จ้า
ไม่ได้เรียนแบบจริงจังเลยใช่ไหม
bye bye ใช่ครูฝึกไม่มา
อีก2 วัน
อีก2วันอีก2วันซื้อเสร็จเรียนเสร็จปุ๊บซื้อม้าเลย
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอนี่ดีใจอ่ะแล้วเนี่ยดีใจอ่ะแล้ว
วัว ทั้งหมด9ตัวผมก็เก็บไว้กลุ่ม
พอลูกเล่นกัน
เล่นกันจนเสื้อขาดหมดแล้ว
ใช่เนี่ยดูสิเป็นรูเลย
เขาเป็นพ่อลูกกันนะ
ใช่แลมโบ้เป็นพ่อน้ำแข็งเป็นลูกสนุกเขาแหละทุกคน